อยากจะกู้เงินสักห้าพันจะหากู้ที่ไหนดี ที่ไม่ใช่เงินกู้นอกระบบ ก็รู้อยู่ว่าเงินกู้นอกระบบดอกมันแพง อย่าไปกู้เด็ดขาด จะทำให้เพิ่มภาระหนี้สินให้กับเรามากกว่าเดิม คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อรีวิวสินเชื่อต่างๆ และสาระดีๆทางเรื่องการเงิน ไม่แนะนำให้กู้มาเยอะ กู้เท่าที่จำเป็นและชำระคืนไหว โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและตัดสินใจ
สวัสดีครับ พบกับช่องตั้มหนึ่งสี่ Money Channel นะครับ พบกับสาระดีๆทั้งเรื่องการเงินนะครับ และก็รีวิวสินเชื่อต่างๆนะครับ วันนี้นะครับมีหนึ่งสินเชื่อที่จะมารีวิวให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ จะเป็นสินเชื่ออะไรนะครับ เดี๋ยวไปรับชมกันได้เลยครับ ก่อนอื่นนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องตั้มหนึ่งสี่ Money Channel ด้วยนะครับ
สินเชื่อที่จะนำมารีวิวในวันนี้เป็นสินเชื่อถูกกฎหมาย เขามีสินเชื่อทั้งมีหลักประกันกับไม่มีหลักประกัน และสินเชื่อรายย่อยเพื่อการประกอบอาชีพภายใต้การกำกับ หรือสินเชื่อนาโนไฟแนนซ์ รวมถึงตัวแทนนายหน้าประกันภัย เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับลูกค้า และวางแผนการขยายสาขาเพื่อครอบคลุมพื้นที่ทั่วประเทศไทย
และสินเชื่อที่นำมารีวิวในวันนี้ก็คือสินเชื่อ
เป็นต่อสินเชื่อ เป็นสินเชื่อส่วนบุคคลเพื่ออุปโภคบริโภค อนุมัติวงเงินสูงสุดถึง สองล้านบาท จุดเด่นของสินเชื่อเป็นต่อนะครับ กู้ง่ายอนุมัติไว ถูกกฎหมาย ดอกเบี้ยเป็นธรรม ไม่เอารัดเอาเปรียบลูกค้าให้วงเงินสูง ดูทางด้านอัตราดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี เป็นแบบลดต้นลดดอก อนุมัติวงเงินสูงสุด ห้าพัน ถึง สองล้านบาท ระยะเวลาผ่อนชำระสูงสุด หกสิบ เดือน มาดูทางด้านคุณสมบัติของผู้ขอสินเชื่อมีอะไรบ้างนะครับ อายุผู้กู้นะครับ ยี่สิบเอ็ด ถึง หกสิบห้า ปีนะครับ เป็นสัญชาติไทยนะครับ รายได้รวมนะครับ พนักงานประจำ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ส่วนเจ้าของกิจการนะครับ สามหมื่น บาทขึ้นไปนะครับ ส่วนทางด้านเอกสารประกอบการสมัครใช้อะไรบ้างนะครับ หนึ่งนะครับ บัตรประชาชนนะครับ สองนะครับ สำเนาทะเบียนบ้านนะครับ สามนะครับ เอกสารแสดงรายได้นะครับ เตรียมเอกสารให้เรียบร้อยนะครับ เพื่อความรวดเร็วในการสมัคร สินเชื่อเป็นต่อเขามีบริการให้อีกหลายบริการนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสินเชื่อจำนำเล่มทะเบียนรถนะครับ สินเชื่อจำนองบ้านและโฉนดที่ดินนะครับ สินเชื่อเป็นต่อแคทนะครับ สินเชื่อเป็นต่อแคทพัทนะครับ สินเชื่อส่วนบุคคลที่รีวิวไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ สินเชื่อรายย่อยเพื่อการประกอบอาชีพเป็นต้นไปนะครับ
เป็นยังไงบ้างครับกับสินเชื่อที่นำมารีวิวในวันนี้นะครับ หวังว่าเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับเพื่อนๆนะครับ ขอให้เพื่อนๆผ่านการอนุมัติกันทุกคนนะครับ ไม่แนะนำให้กู้มาเยอะนะครับ เพราะว่าจะเป็นหนี้และภาระเพิ่มขึ้นได้นะครับ ใช้สตางค์อย่างมีสตินะครับ แล้วก็กู้เท่าที่จำเป็นและชำระไหวดีที่สุดนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องตั้มหนึ่งสี่ Money Channel ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปดีๆในครั้งถัดไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ